โอเคครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่กับเกม Free Fire เพราะเรามากันใน Roblox กักนะครับเฮ้ย เห็นคนอื่นเขาเล่นยังไงกูอยากเล่นบ้างไงมันจะเป็นยังไงนะครับเฮ้ยแต่ก่อนอื่นเขาให้เราเลือกอันนี้นะครับ มันเป็นเกมโจรสลัดเราก็ต้องเลือกโจรสลัดอยู่แล้วนะครับผมนะ คือตอนนี้เราก็เกิดมาแล้ว ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มันมีชื่อเกาะอะไรไหมเนี่ยไม่มี ผมว่าต้องมาตีไอ้ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่แหละมั้ง นี่ไงนี่ไง นี่ไงเลเวล1วิเลเวล5กูไม่กลัวอยู่หรอกนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่ นี่นี่เฮ้ยดูเหมือนว่าบนหูผมจะมีไอ้ บนหัวผมจะมีหูด้วยนะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันมี quest ให้รับไม่ใช่เหรอวะ มันก็ต้องมารับ quest ก่อนโอเคกดรับไป สังหาร bandit แล้วก็คุณก็จะได้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่านไม่ทัน ช่างมันแล้วกันนะครับนี่นี่ นี่เนี่ยนี่เนี่ย2 รุม 1เหรอ2 รุม 1เหรอนี่ไงนี่ไง กระจกขนาดนี้นี่ไงเลเวล5 2คน ลุมเลเวล3ยังไม่ไหวอ่ะอันนี้ชอบอะไรเนี่ย Blox Fruit Dealer น่าจะเป็นร้านขายผลไม้ แล้วเราซื้ออะไรได้บ้าง Flame ไฟ ซื้อไฟได้ อ๋อ เงินผม มีแค่300มันซื้อไม่ได้ เลยเนี่ยดาบ เฮ้ยหวัดดีเพื่อน เฮ้ยเพื่อน หวัดดีเพื่อนมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย มาซื้อผลไม้ เฮ้ยเยี่ยมยอด เอานิ่งเงียบไปแล้ว ช่างมันดีกว่า เฮ้ยอะไรไปแบบเฮ้ย เอาอะไรเนี่ยเฮ้ยผลไม้เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเราเพื่อนกันเพื่อนเราขอเฮ้ยกูขอดิ เฮ้ยกูขอเพื่อนอย่างนั้นแหละเอามานี่เฮ้ยเฮ้ยกูขอเพื่อนกูขอ ไม่วิ่งดีกูไปไหน เอ้ยกูอย่างนั้นเลยกูขอเพื่อนเอา โอ้โหมันจะบิดกูมันจะบิดผมไหมเนี่ย เฮ้ยขอดิขอดิ เราเป็นมือใหม่อ่ะเฮ้ยเฮ้ย แล้วมันให้จริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณครับเพื่อนโอ้โห ชื่ออะไรเนี่ยชอยดีควีนเทียน อะไรของมันวะชื่อมึงเนี่ยอ่านยากที่ไหนเลยแต่ไงก็ขอบคุณเพื่อน ผล กูจะไปรู้ไหมเนี่ยรูปร่างเหมือนไฟแล้วมันกินยังไงวะเฮ้ยมันกินยังไงเนี่ย เอ้า ทำไมมันไม่มี มันต้องกดยังไงกินยังไงวะ กินยังไง คนไทยไม่ไทยไม่รู้เลย นี่กดเอ้ยกินยังไงเพื่อน นั่นแหละ <laughs> โอ้โหมันต้องกด2ทีแล้วก็มา มีปุ่มให้กินตรงนี้ว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูรีบกินก่อนนี่ไง เรียบร้อย Blox Fruit sand ทรายอ่ะโอ้โหตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นไอ้ ไอ้ไฟนั่นนะ และหลังจากนั้นผมก็ได้มาตีและคนคนนี้ก็คือเพื่อนของเราที่มาช่วยเราตอนแรก แล้วเขาก็มาช่วยเราตีนะครับ บอกเลยนะครับผมไม่ฟาร์มง่ายมากง่ายชิบหาย จนถึงเช้าอีกวันหนึ่งเขาก็ยังช่วยผมฟาร์มไม่ไปไหนเลย นับได้ว่าเป็นมิตรแท้ แห่งประเทศไทย แต่มันอยู่ประเทศไทยไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าแต่ปืนมึงเท่นะเนี่ยเพื่อนมึงใช้บาซูก้าวะเฮ้ยดูดิอย่างจ้าบอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนพอแล้วเพื่อนเขาพิมพ์อะไรเนี่ย bye I'm gone going second อะไรเนี่ยอ๋อน่าจะหมายถึงเขาจะไปแล้วนะโอเคเพื่อน งั้นเราก็พิมพ์ว่า love คนไทยไม่ไทยไม่รู้ อ่านออกไม่ออกไม่แน่ใจเหมือนกัน อ้าวล่ะครับและดูเหมือนว่าตอนนี้ผมจะพร้อมไปยังเกาะจุดหมายปลายทางอันใหม่แล้วนะครับนั่นก็คือ ที่ห่างออกไป262เมตรก็คือน่าจะเป็นเกาะต้นไม้ตัวนั้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็ไปกันดีกว่าแต่เดี๋ยวก่อนไปก่อนไปกูซื้อไม้เอ้ยไม่ใช่กูซื้อดาบก่อนดีกว่า คาตานะเหรอคัตเลส กดซื้อไปเลยนี่ เฮ้ยเท่ จับเฮ้ย อะไรแวบๆอยู่บนนี้ผลปีศาจโอ้โห ใครมาทิ้งไว้ตรงนี้วะเนี่ย เดี๋ยวเราก็ เก็บไปเลย <laughs> นักปล้นโนหนึ่ง เดี๋ยวก็มาซื้อกันดีกว่าอ้าว ไม่ยังซื้อผลปีศาจไม่ได้โอ้โหเขาเรียกว่าสูบนะไม่ใช่ซื้อ ต้องเลเวล50ว่ะงั้นก็ไปฟาร์มต่อกันดีกว่า ปรับ เฮ้ยไอตัวนี้ มันต่อยเราได้ป่ะ ไอเชี่ยมันเซียนโอ้โหมันมีฮาคิมันมีฮาคิเปล่าเนี่ยฮาคิก่อเปล่าเนี่ยมึงต่อยกูได้นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่เอาดาบใหม่ไปคิดนี่ไง นี่ไงมึงรู้ว่ากูเป็นกระต่ายเดี๋ยวมึงอย่าห้าว นี่ นี่นี่ไง เด็ดเด็ด อย่างนั้นแหละสวย บาบเปิบเปิบเปิบนี่วืดไปหนึ่งทีนี่ไงเปิบโอเค ตื้อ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  อะไรเนี่ย quest ใหม่สำเร็จแล้วโอเค quest ไหนไม่รู้ อ๋อมันเป็นลิงตัวใหม่นี่เองที่มันบิ๊กเบิ้มกว่าเดิม เบิ้มกว่าตะกี้นี่ไงมา กูต่อให้มึงหมดนี่เลยมา นี่ไงป้าบมาพายเรียบร้อย อีก2ตัวสุดท้ายมึงโดนกูแน่มึงคลิก ปึ้งโอ้โห damage นิดเดียวนี่ไง เรียบร้อย เลเวล20 quest ใหม่อีกแล้วจะเป็นตัวอะไร แล้วก็ต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นการปะทะกันระหว่างเผ่ามิงตัวน้อยกระต่ายยึกยือยึกยือปะทะกับกอริลลาคิง ราชากอริลลาบึกบืนบึกบืยนี่นะครับมันก็ต่อยกันอย่างนี้เลยskill นะถ้ากูโดนไปนะกูจะตายเลยนะ นั่นไงเฮียพูดยังไม่ทันขาดคำกูโดนละโอ้โหมันต่อยโคตรแรงอ่ะตัวเนี้ยนี่มาเขาให้ นี่ ไอ้ลิงโง่สงสัยฉันต้องส่งแกไปลงนรกซะแล้วนี่ไง โอ้โห ได้รับค่าหัว 625 625เยี่ยม คราวนี้น่าจะไปได้แล้วละมั้ง นี่โอเคไปได้แล้วเยี่ยม ตะกี้เห็นอะไรแวบๆอะไรอยู่ตรงนี้เอ้ยเอ้ยผลปีศาจหรือเปล่า <laughs> ไอ้ กรีนโทสเบอร์รี่โอ้โหมันคืออะไรวะไม่รู้จักเหมือนกันมาถึงแล้วโว้ยนี่นะกว่าจะมาถึง แล้วมาถึงปุ๊บก็ ขอดูอีกอันนึงดิ ดาบเหรอโอเคอันนี้แหละ duo sword หรือเปล่าดูโอคาตานะ หลังจากนั้นนะครับแน่นอนว่าผมก็ฟาร์มยาวๆอีกเหมือนเคย แต่เพิ่มมาก็คือเอาดาบตีมันแบบ นี้เลย กว่ามันจะตายโอ้โหโคตรนานอะดูดิ ตีมาเป็นชาติแล้วมันยังไม่ตายอะ นี่ ตายสักที หลังจากที่ผมได้ตีไอ้ตัวหน้าแดงไอ้ตัวแดงตัวนั้นเสร็จผมก็มาตีไอ้ตัวดำนี้ต่อที่ถือกระบอง กระบองเชี่ยอะไรก็ไม่รู้แต่มันมีหนามเต็มไปหมดเลย ผมก็เลยจัดการพวกมันแต่ถ้าว่ามัน ต่อยกูแรงชิบหายเลยเฮีย ได้ข่าวว่ามึงต่อยแรงใช่ไหมนี่ไงเป็นไงนี่นี่ นี่หมับเข้าให้เรียบร้อยเฮ้ย เดี๋ยวนะ ตัวนั้นอะไรแป๊บๆคือเกาะเหรอ ไปดูหน่อยแล้วกัน ไม่ใช่เกาะธรรมดาแฮะเฮ้ยเอ้ยโอ้โหเลเวล120ขอขโมยไปแล้ว M1887 นี่ไงสองควง <laughs> นี่นะครับก็คือเราก็ต้องตีมันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ตีมันก็ไม่มีใครตี กว่าจะขึ้นสักทีโอ้เลเวล50เยี่ยมไปเลย ต่อไปก็เป็นไอหัวหน้าเชฟตรงนี้สินะ เดี๋ยวมึงโดนกูแน่บอกเลย แต่ว่าก่อนอื่นผมก็ต้องมาที่สุ่มผลก่อนนะครับ ไอ้เหี้ย โอ้ยกูโดดไม่ไปโอ้จบเลยนี่ไงกูก็บินได้ทรายก็บินได้ สวัสดีเพื่อน โอ้ ไอสัตว์ กูมาปุ๊บมึงเปิดกูเลยเหรอ ได้เดี๋ยวมึงโดน ไม่หรอกกูพูดเล่นเฉยๆกูจะมาสุ่มผล มาครับสุ่มกันไปเลย จะได้อะไร แป๊บนึงขอท่องคาถาก่อนตุลาตุลาสกลีสกลี จักโลจักลา ปิ้ง โอ้โห30,000คุณอยู่ที่เลเวลอ๋อมันขึ้นตามเลเวล โอเค กดไปเลยเพื่อไม่เป็นการรีรอ ซื้อ <laughs> โอ้ my god มึงเอามาทำอะไรเนี่ย โอ้ยโง่มากมากของอะไรก็ไม่รู้ของกิ๊กก๊อกกิ๊กแก๊กโอ้โห มาตบบอสไอเชฟนี่ดีกว่า มามึงลงนี่นี่ไงมับเขาให้เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยโคตรโคตรแรง การวารีกระบวนท่าที่หนึ่ง คักคิก นี่ไงซิกแซก โอ้ไม่รอดว่ะ โอเคอย่าให้มันเกิดเป็นครั้งที่สอง โอ้โหโดนกูอีกแล้วว่ะ อย่าให้มีครั้งที่3นี่แหละ ปั๊บมาเขาให้เรียบร้อยเวล58ได้รับ 1,375 ค่าหัวโอ้โหน้อยนิดเหลือเกิน ข่าวว่าผลควันมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ ซื้อไปเลย นี่ไง ก็ซื้อ โอเครอ โอเคเรียบร้อยกดไปเลยอะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก นี่ไม่ใช่งานนี่แหละ แต่ว่ามันจะเป็นของถาวรนะเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อย โอเครู้เรื่อง เฮ้ยโอ้โหมันเท่นะเนี่ยไงวินว่อนบินว่อนมันไง เนี่ยปะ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  ว้าวว้าวว้าวซีนมุนฟักราวนั่นกับเพรมูดอัมตนาเตลวัตตุ มาถึงเกาะต่อไปสักทีโอ้ยมีเพื่อนซะด้วยสวัสดีเพื่อน กูโจอ่ะมึงอ่ะเธออย่างจ้าบเลยบินว่อนต่อดีกว่า ว้าวว้าวซินมุนฟักราวมากับเพรมูด ยังไม่จบอีกโอ้จบข่าวเลยทีนี้มาแย่งกูฟาร์มอ่ะมึงอ่ะ อย่าหวังว่ามึงจะได้คลิปตัวนี้ คลิปตัวนี้จะเป็นของกูเท่านั้น นี่ไง นี่ไงเอ้ยมันได้โอ้โห โอ้โห ฟาร์มไปฟาร์มมาเวล68นานเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ได้ผลควันมาช่วยนะ ในราคา270มันถูกมากๆแต่ดูเหมือนว่าตรงนี้มันจะมีกล่องหีบสมบัติอะไร เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนมันแอบมีรูด้วยนี่เข้าไปดูดิมีอะไร นี่แหละคุณยังไม่พร้อมเยี่ยม เข้ามาเพื่อและหาทางออกไม่เจออีก ไม่การฟาร์มแบบนี้เป็นอะไรที่ น่าเบื่อชิบหาย <laughs> สุดยอดไปเลยงั้นเราก็ไปดูกันต่อที่ตอนที่เรา ฟาร์มเสร็จแล้วกัน ดูเหมือนว่าผมจะได้บินไปกลับประมาณสัก100 รอบได้แล้วมั้งวันเนี้ย ไม่เสร็จอะ ไม่จบสักทีอะวันนี้เนี่ยฆ่าไอตัวนี้เสร็จแล้วก็ต้องกลับไปรับ quest ใหม่อีกวนไปวนมาประมาณ 1,000 ล้านรอบได้แล้วตอนนี้เท่าที่ผมนับได้ <laughs> มาฝูงสุดท้ายละ โอเคบรรลุเกาะใหม่บรรลุธรรมเฮ้ยไม่ใช่บรรลุเกาะใหม่เนี่ยแหละ แต่ว่าตัวนี้เหมือนมันไม่มีบอสเลยนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแล้วกูจะวาร์ปไปเพื่อ สุดท้ายก็โผล่ที่เดิม เน่าโหมมาที่นี่ทีไรแม่ง เป็นแบบนี้ทุกที เฮ้ย เดี๋ยวก่อนรอให้กูมีพลังพร้อมก่อนเดี๋ยวมึงโดนกูแน่ ยังไม่มีฮาคิเฉยๆตอนเนี้ย เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า ไม่ให้มึงหรอก เพราะมันต้องคิดว่าผมสุ่มไปแล้วแน่นอนแต่ที่จริงผมไม่ได้สุ่มตะกี้ผมเอามาจากกระเป๋า ส่งไปเลย ปึ๊บปึ๊บเฮ้ย โอ้ my god กูไปแล้ว โอ้ดูบนแสงเฮ้ย เฮ้ยเก็บเลยเก็บเลย เนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ไม่มีครับไม่มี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 อะไรเพื่อน มาถึงสักทีเกาะแห่งใหม่ Frozen Village เฮ้ยเป็นไงสำเนียงเป๊ะซะด้วยไง และแน่นอนครับว่าถ้าใครมาที่เกาะแห่งนี้แล้วก็ต้องมาซื้อ อะไรกับมาซื้อฮาคิพวกนี้กับลุงเลลี่แต่ว่าเขาชื่อ Ability ไม่รู้เหมือนกัน ออร่าโอเค เอจัมเยี่ยม แล้วก็อันสุดท้าย Flash Step ราคา 100,000 บาท ไอ้เชี่ยแพงชิบหายขอสมบัติหน่อย <laughs> 800มึงเอามาทำไมเนี่ย ว่าแต่พวกนี้มันไม่ต่อยเราเลยมันต่อยเราไม่เข้านะครับ <laughs> แล้วก็บินว่อนอย่างนี้ ไปต่อเลย นั้นแหละ เดี๋ยวนะตัวนี้มันคืออะไรวะ Sword of East อ๋อตะวันออกขายดาบ triple คาตานะ 60,000 โอ้โหเงินเราไม่พองั้นไปฟาร์มต่อ ตุ้ม ชึบ 20,000 27,000 28,000เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนขอใช้วิชาลับฮาคิโกะ เฮ้ยเดี๋ยวนั้นโอ้โห อย่างเท่สีดำไม่คุ้มทั้งดาบอ่ะดูดิมีออร่าอยู่ด้านข้างด้วยทุกคนโคตรเฟี้ยว เรียบร้อย 57,000 แถมได้ quest ใหม่ด้วยไปดูดีกว่า คืออะไร Snowman น่าจะอยู่ด้านบนหรือเปล่า มุมนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนี่หว่าดูดิเกาะเล็กก็ติดเดียว เอ้ยเดี๋ยวลองใช้ไอ้ตัวนั้นดูดีกว่า นี่ไง ครบ 60,000 เป็นที่เรียบร้อยมาซื้อดีกว่า เดี๋ยว บนว่ามีอีกอันนึงว่ะ ปีเป้ ปิ๊บ นั่นแหละ เท่าไหร่อ่ะ100,000โอเคงั้นเก็บไว้ซื้อปิ๊บ คราวนี้น่าจะเป็นไอ้ตัวใหญ่ที่อยู่ด้านบน ตรงกลางน้ำตะกี้หรือเปล่าน่าจะใช่แหละ นี่เป็นไงงงอะดิหาตัวกูไม่เจอ บอกแล้วว่ากูเป็นควันไงมึงมองไม่เห็นไงเพื่อน นี่ไงบินว่อนต่อไปจนกว่ามึงจะตายอ่ะ โอ้โหนกตกเครื่องอุ้ยเกือบตาย นี่เรียบร้อย โอ้โห ค่าหัว 2,750 ตะกี้ 1,350 อันแรก625 22เพิ่มมาทีละ2เท่าหรือเปล่าน่าจะใช่อยู่นะครับ มันยังไม่ปลดล็อกว่ะงั้นก็ บินว่อนอีก เปิ๊บเปิ๊บ บูม มันต้องเท่าไหร่วะ110หรือว่า120น่าจะประมาณ120มั้ง นี่ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคนั่นไง120จริงๆซะด้วย แต่ว่าเงินตอนนี้เราก็มี 97,000 เลย 3,000 ก็ได้ไอ้ถังปี๊บตะกี้ละ ครบแสนละมาซื้อดีกว่าไอ้ถังปี๊บ บอกเลยมันจะเท่หรือไม่เท่ โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวดู กันอีกทีนึง อ้าวทำไมใช้ไม่ได้วะอ๋อ นี่ไงได้ละ อ้าวดูดิโคตรเฟี้ยวไหนลองใส่ตัวนี้ดูดิโอ้ย มันเท่เท่าไหร่วะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเรื่องแรงชิบหายแล้วดูมันไฟน่าจะเป็นไอ้กระบองซาโบหรือเปล่า น่าจะอันเดียวกันแหละ แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องไปฟาร์มกันต่อเพราะเลเวลเรายังไม่ถึงไปก่อนต่อไปไม่ได้ ไอ้เจ้าตัวน้ำแข็งไอ้เยติเดี๋ยวมึงโดนกูแน่นี่ไงปาบปาบมับให้ไม่มันลงไปทำอะไรด้านล่างของมันอะตูมขึ้นมาซะนั่นแหละ แล้วมึงก็ตามกูมา แล้วมึงก็ตาย เรียบร้อย กาจะเอาอันนี้เก็บ mastery ซะหน่อยไม่ทันซะละ เนี่ยมันเท่นะทุกคนดูดิ เสร็จแล้วก็เก็บเวลต่อ นี่ปาบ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  แต่มันตีโคตรเบาอ่ะผมไม่ได้อัพดาบนะครับอัพแต่ผลปีศาจโอ้โหดูมันกระเด็นไป เดี๋ยวนี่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 ไง โอ้โห ตัวเดียวอะเวล11อะ โอเคเวล15เริ่มน้อยลงละแต่ด้านบนนี่มีอีกตัวหนึ่ง มั้ง นี่ปาบปาบ เวล17ต้องฆ่าลูกพี่ใหญ่มันอีกตัวหนึ่งว่ะ ไอ้เยติมึงมานี่ ปาบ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 มาไพ่นี่ไงบุ้มบุ้มบุ้ม สลับตูม กระเด็นกระดอนไม่ตามตาม เอ้ย นี่ไงมึงยิงแรงอ่ะมึงอ่ะนี่ไง โอเค119ยังไม่จบอีก เหลือเลเวลหนึ่ง ปับปับ เปิบเปิบโอเค รู้เรื่อง ปลดล็อกก่อนถัดไปแล้วมารินฟอร์ด แต่ว่าไม่ไปแล้วดีกว่าเพราะถ้ามันไปเกินเอ้ยถ้าผมไปนะมันจะนานเกินไป งั้นก็เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็ถึงแค่เลเวลนี้ก็พอ120แล้วมาต่อกันที่คลิปหน้า นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ไงโคตรเฟี้ยวสายที่ก่อด้วยนี่โอ้โห เสียงตอนใส่กับ ตอนที่มันแปลงร่างอะ อย่างเฟี้ยวแล้วก็ท่านี้ก็โคตรเฟี้ยวเลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เปิบนี่ไง เท่เท่